สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็ได้เห็นกิจกรรมดีๆกับพี่โบ๊ทที่เชียงรายแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับผมครับแชมป์พีรพลนะครับแน่นอนครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้หลายคนยังอยู่ในโหมดของวาเลนไทน์นะครับแต่ก็ยังมีบางคนนั้นซึ่งบอกว่าในช่วงแห่งความรักรู้สึกเหงา ว้าเหวไม่เป็นไรครับวันนี้ให้หนึ่งร้อยหกสิบแปดในช่วงของแชมป์คลับแชมป์ครับนะครับอยู่เป็นเพื่อนของคุณครับมีเรื่องราวของความรักมากมายความรักจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับแฟนอาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่น้องเพื่อนก็ได้แต่อีกหนึ่งความรักแน่นอนสัปดาห์นี้เรายังคงคุยในเรื่องที่สุด ที่สุดคืออะไรวันนี้ที่สุดของความรักซึ่งเกิดขึ้นในสถานศึกษาครับ ครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแล้วนะครับสำหรับทางด้านของอัสสัมชัญซึ่งตัวแชมป์พีรพลเองนั้นก็ได้ถูกเชิญไปเป็นวิทยากรมีเรื่องราวและมีเรื่องราวขำๆแบบนี้ให้ชมกันครับวันนี้ผมมานั่งวิเคราะห์เกมนะครับกับคุณชิวฮะสวัสดีคุณชิวครับ
สวัสดีครับแชมป์
สวัสดีครับ แล้วก็โยนมาแล้วจังหวะนี้เป็นรูนี่อ้าวรูนี่ยิงเข้าแล้วทำไง
โอ้โหเข้าไปแล้วครับ
สำหรับผู้ที่รักซึ่งจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับนอกจากการเป็นผู้นำของประเทศแล้วผมว่านี่น่าจะเป็นอาชีพที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ใสสะอาดที่สุดครับ คำตอบคือกัปตันทีมชาติของอังกฤษครับ จอห์นเทอร์รี่เป็นกิ๊กกับแฟนลูกทีมถูกเด้งเรียบร้อยทีมชาติอังกฤษได้แต่งตั้งสุดยอดกองหลังริโอเฟอร์ดินานด์นักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกองหลัง แต่เป็นกัปตันทีมได้ไม่ถึงเดือนก็โดนซะแล้วเมื่อเดลี่เมลแฉว่าริโอเฟอร์ดินานด์กัปตันทีมชาติคนใหม่แอบมีสัมพันธ์กับนางแบบสาวอิสราเอลวัย ยี่สิบสอง ขณะพักผ่อนอยู่ในกรุงเทลอาวีฟเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทั้งทั้งที่อีกแค่สองสัปดาห์ริโอเฟอร์ดินานด์ก็จะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวที่คบกันมานานถึงเจ็ดปีโดยริโอเฟอร์ดินานด์ถูกเอเย่นของนางแบบสาวแอบขายข่าวให้กับสื่อผู้ดีเป็นเงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทเศษเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามริโอเฟอร์ดินานด์ส่งโฆษกส่วนตัวโต้ข่าวแล้วว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด ที่ผ่านมานั้นเฟอร์ดินานด์เองก็มีข่าวไม่ค่อยดีนักไม่ว่าจะเป็นการหลบเลี่ยงการตรวจสารกระตุ้นจนถูกแบนหรือถูกจับกรณีดื่มแล้วขับรถรวมไปถึงการมีเซ็กส์หมู่ในไซปรัสแต่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ทำการเปิดมูลนิธิเพื่อการกุศลของตัวเองที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และแนะแนวทางแก่เยาวชนหากเกิดก่อนแต่งและตอนนี้ดีแล้วสังคมอาจให้อภัยแต่หากมีการแฉขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่องนี้คงจบไม่สวยอย่างแน่นอน สำหรับอาชีพที่ต้องมีความรักในการมอบความบันเทิงที่สุดแน่นอนครับนักร้องนะวันนี้จะมีเรื่องราวของนักร้องซึ่งต้องเปลี่ยนลุคสุดๆและการแสดงบนเวทีที่เซ็กซี่ที่สุดครับ นอกจากจะจับพิธีกรมาร้องเพลงด้วยแล้ว คอนเสิร์ต Channel ทรี Power Team ก็จับนักแสดงมาเปลี่ยนลุคกันกระจุย
ก็รักใครเป็น
เริ่มจากนางเอกหน้าหวานกี่ครั้งกี่ครั้งก็ร้องเพลงช้าๆซึ้งๆ
มันอาจไม่สวยเท่าไรแต่ข้างใน
แต่คอนเสิร์ตครั้งล่าสุดที่ผ่านมาน้ำฝนพัชรินซัดเพลงเร็วแล้วครับ
ที่อยากให้เห็น ดูไปอาจไม่สวยไม่เด่นแต่ไม่เป็นขยะสังคมเป็นอย่างนี้มันสมใจ
และเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอกครับ ที่นักแสดงจะขึ้นเวทีร้องเต้นแบบเทพจนทุกคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังเงียบ เงียบไม่ใช่เพราะไม่ดีนะครับ นิ่งเพราะอึ้งอึ้งอึ้งดูซูซี่สุศิราร้องเต้นแบบนี้แล้ว คุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดครับ
Boy, don't try to front, I, I know just, just what you are. Boy, don't try to front, I, I know just, just what you are. You say I'm crazy. I got you crazy. You're nothing but a womanizer.
ทุกครั้งเมื่อวันวาเลนไทน์มาถึงนะครับหัวใจเหล่านี้ก็จะเบิกบานนะครับเพราะว่าแน่นอนฮะเป็นวันแห่งความรัก แต่พ่อแม่เองก็เป็นห่วงลูกๆนะครับว่าลูกๆเองนั้นจะถือเอาวันนี้เป็นวันที่ไปเสียตัวกับแฟนหรือเปล่า วันนี้ผมมีข่าวที่ดีที่สุดเกี่ยวกับแนวคิดของวัยรุ่นไทยในปัจจุบันเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ครับและคำถามตัวใหญ่ ๆ ก็คือ ใครคือผู้ชายที่ผู้หญิงในกรุงเทพอยากออกเดทด้วยมากที่สุดครับ วาเลนไทน์วัยรุ่นคึกแต่พ่อแม่สุดเครียดว่าลูกตัวเองจะเสียความบริสุทธิ์ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามผมมีข่าวดีจากการสำรวจความคิดกลุ่มวัยรุ่นไทยในปัจจุบันครับโพลสรุปว่าวัยรุ่นมากกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะไม่ใช้โอกาสวันวาเลนไทน์มีเซ็กส์และเมื่อถูกถามว่าหากแฟนขอมีเซ็กส์ในวันแห่งความรัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะตอบว่าไม่เด็ดขาดส่วนในเรื่องของชายหนุ่มฮอตนั้น นอกจากจะเป็นนายกที่หนุ่มที่สุด ปราศัยโดนใจประชาชนมากที่สุด ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ถูกชูให้เป็นนักการเมืองที่คนกรุงเทพอยากออกเดทด้วยมากที่สุดด้วย สิ่งที่คนถามผมว่าอยากให้คนไทยรักอะไรมากที่สุดนะผมอยากให้คนไทยรักกีฬาไทยครับ และนี่แหละครับเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่ผมอยากจะมอบให้กับแฟนๆกีฬาไทยครับ สุดยอดของขวัญเสื้อฟุตบอลของแท้ สิบห้า ตัวจากไทยพรีเมียร์ลีก มูลค่าเป็นหมื่นบาท อยากได้ง่ายนิดเดียวครับ ร่วมกันส่งคำคมคนไทยเชียร์กีฬาไทย พร้อมชื่อและเบอร์โทรกลับ ส่งมาที่ Twitter ของแชมป์ช่อง สาม ครับ การฝันให้สูงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ และวันนี้มีเรื่องราวของคนที่ตัวเล็กที่สุด แต่สามารถบินขึ้นไปในจุดที่สูงที่สุดครับ ไหล่ไม่ติดปีก เท้าไม่ติดไอพ่น แต่ด้วยใจและความฝันทำให้เนท โรบินสัน นักบาสซึ่งมีความสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร คว้าแชมป์สแลมดังสมัยที่ สาม และเจ้าตัวขออุทิศรางวัลนี้ให้กับแม่ที่ป่วยและกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ และนี่คือทั้งหมดของสุดๆในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านไปเกี่ยวกับความรักนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและความรักซึ่งทุกอย่างเริ่มได้จากการเป็นคนดีและวันนี้มีแก้วสวยๆจากอัสสัมชัญจะมอบให้นะครับเพียงแค่คุณเสนอแนะแล้วก็ติชมรายการนะครับมาที่ Twitter ของผมก็คือแชมป์ช่องสามนะครับและยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายความสนุกซึ่งพี่โบ๊ทจะนำมาให้พวกเราจากเชียงรายสำหรับช่วงนี้ของแชมป์พีรพลต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักสวัสดีครับ